พายุเข้าแล้วค่ะ เร็ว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  ฟ้าร้องด้วยนะคะ ผุ่นเด็กควนแฝกขี่รถปากยางไม่เลยผุ่นรถกระบะผุ่น พายุเข้าแล้ว โอ้ เร็ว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 ลมแรงมาก โอ้ดูพี่ชัยดิเดือนสงสารชัยแห้ง มันย่านแหม เนาะ ให้ในเช้ามันเข่าห้องน้ำไดวะ โอ้ยโอ้ยมันก็เป็นนักสั้น ไปเร็ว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  โอ้ แต่ย่านแห้ง ฮะ เออ แต่รุ่นฉันนี่ปิวว่าได้หรอก หนัก
หายแล้ว มันจะเลย
น่ากลัวว่ะ
ฝนย่อมเดียวน่ะเออ รอลมแห้งค่ะ เอาเดี๋ยว
รถส่งยาควรแฟร์มาแล้วค่ะ มาทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุเลยค่ะ โอ้ลมแรงมาก ดูดูดูควรแฟร์ได้เหยียบมาร้อยยี่สิบเลยนะคะโอ้ย ไวแห้งขนาดขี้ได้ทุ่งหน้า รีบกับลูกชายอ่ะ โอ้ โห มาแล้วมาแล้วค่ะรถพ่อแฟร์รถส่งหญ้ามาแล้วค่ะ เลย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  รถส่งหญ้ามาถึงแล้วค่ะ ดูอาการชัยนะคะชัยกลัวมากเลยนะคะหมุนซ้ายหมุนขวาเลยค่ะพายุค่ะ นี่คืออาการกลัวนะคะขี้ออกเป็นน้ำเลยค่ะ